เช้านี้มาเลาะนาอีกแล้วครับ อากาศครึ้มๆ คือฝนตกริน อันนี้เป็นนาหว่านเด้อครับนี่ หว่านประมาณ 3 ไร่ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ กำลังเขียวขจีงามแล้วครับ ข้าวหว่าน หว่านไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้าวดำบัดนี้ ว่าสิงามต่างกันบ่ รอลุ้นเก็บเกี่ยวผลผลิต ว่าสิได้หลายบ่ อันนี้เป็นข้าวเหนียว กข ข้าวนาปีครับ ครับ แต่ว่าน้ำนี่แห้งแล้ง แต่ว่านานี่ผมมันกักน้ำไว้ได้อยู่บางส่วน อันนี้เป็นนาดำละครับ ขึ้นมานี่ ทีนี้ที่หว่านไว้คือเผื่อมันท่วมครับ ปกติมันสิท่วมตลอด แต่พวกนี้มันบ่ท่วม ถ้าบ่คักอีหลีบ่ท่วม อันนี้ก็คือหว่าน <coughs> เอ้ย นี่คือดำนะครับ กำลังแตกกอเขียวขจี ผักขะแยงก็หลาย แต่ว่าหญ้าก็บ่ส่ำใดดอก เพราะว่าเฮาขังน้ำบ่ทันได้ น้ำบ่ทันมี ฝนบ่ทันหลาย ถ้าขังน้ำได้ก็ฆ่าหญ้าได้นะครับ งาม นี่ดำมาอีก 7-8 ไร่พุ้นละ ผลงานเริ่มชัดเจน นี่เด้อครับ ชมความงามของข้าว เป็นไดครับ งามบ่ เดี๋ยวเบิ่งหลายๆ นี่ยาวขึ้นไปข้างบนทั้งเบิดนี่แหละครับ เป็นข้าวเหนียวคือกันนะครับ แตกกองามแล้ว ขนาดน้ำในอ่างก็บ่มีปล่อยมาในคลอง มีเลย <coughs> นี่ครับ นี่เลยครับ ข้าวของผมได้ส่ำนี้ละ นี่ละครับ ความเป็นจั่งใด เข้าท่าบ่ โอเคเด้อครับ